สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาทำข้าวขาหมูสายย่อนะคะ นี่นำขาหมูมาทอด เพื่อนๆต้องทอดแค่พอตึงๆเท่านั้นนะคะ อันนี้เราทอดเกรียมไปหน่อย ถามว่ากินได้ไหมก็ยังกินได้อยู่นะคะ แต่จะเหนียวนะคะ เราก็ตุ๋นนานๆเอานะคะ หลังจากทอดเสร็จค่ะ เราก็นำเครื่องเทศนะคะ เครื่องพะโล้นะ ที่เขาเตรียมไว้นะคะนำมาคั่วเลยค่ะ อันนี้เราซื้อแบบสำเร็จรูปที่เขาแพ็คมานะคะ จากนั้นน้ำตาลทรายค่ะ ใครมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บใช้สิ่งนั้นจะดีนะคะ อ่า เติมด้วยผงพะโล้ค่ะ ที่บ้านเราไม่มีนะ เราก็ทำแบบนี้เลย เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เจียวน้ำตาล จากนั้นนะคะ ขาหมูรากผักชีใส่ลงไป แล้วก็เครื่องเทศที่เราคั่ว ตามด้วยน้ำที่เราเจียวเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ เติมลงไปเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ปิดฝาให้เดือดนะคะ จากนั้นค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ ในส่วนของไข่นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะ นี่ผงชูรสนิดหน่อยพอรสชาติดีพักไว้ให้งวดค่ะ ตุ๋นไปให้งวดนะคะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะเติมด้วยคะน้านะคะ
แซ่บแซ่บ
จะเสิร์ฟค่ะ กินกับผักกาดดองอร่อยมากเลย